อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน สาวะกะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทา สังโฆนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตวะโอระหังปะโต ปะโพตัญจะมหาราชาตาวังมังโปสุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสักโขสักโกปัญชะปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนาเยมณิจินดาปิยังจะนะทะนังสัพเพชนะปหุชนะปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวารังหิตังสุเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินาทัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวิวิปูสะเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถัง อุตตมังวรังปริหาปริราหุปัสสะมิมะนิตะมะนัง ธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาอุปสะเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปะหุเนยังสังฆ เตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวุปสะเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสาทังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวาตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุสุ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอา ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิการเนโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทา ทะสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตังมะโวโปสุวัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทีกินจิเทโวเยสังโฆปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิ ปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม วะสิทธิลาภังชนะเยสิทธิ ติติปัง อิยังจะทัสสะ ทานังสัพเพเสนาตา คาหูรัชตาปิยังมะมะสกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวารังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโททีนานะสันตุปัทวะสัพเพทุกขาภูปัสเมนตุเตสกัตวาธัมมารัตนังโอสถังอุตตมังวารังปาริหา ปะริลาหุประมาตัง ธัมมะทะเตชนะโสทินานะสันตุปัทวะธัมมานุภาเวนะวิรูปัสสันตุสกัตวาทังคาสังขารัตนังโอสถังอุตตมังวารัง อาหุนยังนะปาหุนยังสังขาเตเตนะชะโสทินานะสันตุปัทวะ สัพเพ โรคาวุปสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุ โตโลกวิทูอนุตตโร อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจิตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสันทาสังโฆนังอุปาสันติสะสิเนหัง มาตาปิตวะอรหังปโพตัญจะมหาราชาตะวังมันโตสุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทวายะสักสักโก ปัจชังสัสมิงกินเนวาปทาปตาปิยังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังสิทธิ ยอดโยมณีจินดา ทะ นังสัพพเนชาภุชนะปิยังมะมาสกัตวาพุทธรัตนาโอสถังอุตตมัง อุตตมังวารังทีปังเทวานุสาสานังพุทธเตชนะ สัมพุทธาทุกขาวุปัสเมนตุเตสกวาธรรมารัตนังโอสถังทุตตมังวารัง ปริญญา องกัน ธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพเตภะภารยาวุปัสเมนตุเต